เด้อ
เอ้า
យកវាទៅដេញទៅដល់មួយជីដេញចេញទៅ
แต่ยังปั๊มខុស
ផ្សេងសង
គឺយើងដាក់ปั๊มរួចវ៉ាវនេះយើងបានមើលទៅគឺដាក់មុនប៉ាស៊ូបណាបានវាមិនត្រូវអាเป็นสูบหนึ่งนี่จริงอยู่แต่วาล์วវាមិនត្រូវสูบหนึ่ง
វ៉ាវាត្រូវចង្វាក់
โอ้ย
បកបើកបិទ
ไม่ว่ามันจะเป็นสูบสี่เนี่ยយើងដាក់ปั๊มหมุนបាត់មើលអានោះ
អោដោះ
អេចុះសិនลองមើលសិនបាញ់ចេញទៅវា17เนาะយើងដាក់អានោះយើងបានមើលអាចจะมันนั่นไม่ใช่เป็นจังหวะสูบหนึ่งนะจากแต่แสงต่อต่อไปมาแล้วนี่นะ
มาแล้วเซงซอแล้ว
វិតខុសចង្វាក់
ขอเฮ้ย
ខុសស្លាប់ចង្វាក់
ยังมีสูบหนึ่งกับสูบสี่เจ๊เอาลองถอยมาโอ้ย
หนึ่งสอง
เอา
นี่นะ
ใช่เหรอไม่ใช่ก็สูบสี่ตอนยังดักเยอะเดี๋ยวนี้ไงมาร์กเป็นมาร์กของสูบหนึ่งของปั๊มอะแต่ตอนวาล์วก็สูบสี่យើងបានបិទฝาสูบយើងបានมือตอนนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ใช่เลย
อ่ะตั้งใหม่ ถอดปั๊มตั้งใหม่
มูติยะติดนี่นะ
เสียออดเสียออดจำรุ่นแล้ว
12 12เยอะจะตายมือเอาที่ถึงเหรอเนี่ยเนาะ
យើងបិទតិច
เป็นไงวะ
รวมไหมวะเมื่อเราระดับเครื่องก่อน พอดีแล้ว
ปั๊มดันไปแล้ว
พอดีแล้ว
ฉันนี่ ฉันว่าคือ